ลูกค้าเน้นต่อเติมฟังก์ชันการใช้งานไว้ครบถ้วนเลยซักล้างเนี่ยมีถึง2ฝั่งเลยนะฮะแล้วก็ห้องครัวแล้วยังมีซักล้าง indoor ไว้วางเครื่องซักผ้าอีก สวัสดีครับ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านครับ มาพบกับผมบุ๊คครับ Triple K by PS Decor นะฮะ วันนี้ครับจะพามารีวิวผลงานต่อเติม 1 หลังครับ ยังหมู่บ้านตะวันทองเพชรเกษมนะครับ อยู่แถวโซนหนองแขมนั่นเองนะฮะ แต่เดี๋ยวก่อนจะพาไปรีวิว ฝากกดติดตามกด Subscribe ไว้ให้เราด้วยจะได้หาคลิปเป็นไอเดียดีๆ มาให้ลูกค้ารับชมกันนะครับ ก่อนอื่นต้องเกริ่นก่อนว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านเดี่ยวไซส์ใหญ่เหมือนกันนะครับ ลูกค้าเน้นต่อเติมฟังก์ชันการใช้งานไว้ครบถ้วนเลยคือซักล้างเนี่ยมีถึง2ฝั่งเลยนะฮะแล้วก็ห้องครัวแล้วยังมีซักล้างที่เป็นเขาเรียกซักล้าง indoor ไว้วางเครื่องซักผ้าอีกเกริ่นแค่นี้ก่อนละกัน แต่เดี๋ยวเดินพารีวิวจริงๆ เจาะให้เห็นกันไปเลยนะครับเริ่มจากโซนนี้ก่อนนะฮะที่ผมยืนอยู่ตรงนี้เป็นโซนซักล้างฝั่งซ้ายนะครับตรงนี้จะอยู่ด้านข้างตัวบ้านยาวไปจนจบหลังบ้านเลย และมีแท้งน้ำวางไว้ ลักษณะการออกแบบตกแต่งดีไซน์ จะเป็นแนว modern หน่อย มีระแนงบังตา มีระแนงฝ้า และพื้นเป็นพื้นกระเบื้องไม้นะโซนตรงนี้จะเป็นแนวโซนซักล้างที่เป็น pattern มาตรฐานที่เราเห็นกันอยู่บ่อยๆ ทั้งในส่วนของลายไม้ทั้งบังตาทั้งกระเบื้องนะครับ แต่ส่วนใหญ่พื้นเนี่ยแนะนำให้เป็นกระเบื้องจะดีหน่อย ดูแลง่าย เวลาฝนตกเช็ด หรือเราทำความสะอาดเช็ดจะดูแลง่าย กระเบื้องลายไม้เดี๋ยวนี้มีให้เลือกเยอะมากสีอ่อนสีเข้ม ขนาดแผ่นมีหลากหลายรูปแบบมาก ปูเป็นแบบ2ต่อ1สลับกันอย่างนี้ก็จะสวยนะครับ ส่วนใหญ่จะนิยมปูกระเบื้องสลับกันแบบนี้ ข้างๆเป็นไฟเบอร์ซีเมนต์ระแนงบังตา หนาประมาณ 10 เซนปกติเราทั่วๆไปเราจะเห็นประมาณสักหน้า 3 หน้า 3 ก็คือ 3 นิ้ว หนาประมาณ 7 เซนครึ่ง อันนี้เป็นหน้า 4 นิ้วก็คือ 10 เซนนะครับ อันนี้ request แจ้งได้ หรือถ้าชอบแบบมาตรฐาน 3 นิ้วก็แจ้งได้ อย่างข้างบนครับ อันนี้จะเป็นระแนงไฟเบอร์ซีเมนต์ตัวเดียวกันเลย แต่ลูกค้าต้องการให้ตัวระแนงฝ้าเป็นมาตรฐานที่ 3 นิ้วนี่ตีติดกันเลย แล้วใส่ไฟดาวไลท์แบบ panel ซ่อน สวยๆ ยาวไปถึงนู่นเลยนะครับ พื้นฐานรากตรงนี้ผมลืมเกริ่นไปนิดนึง ลงเป็น micropile ทั้งหมด ลูกค้าเน้นความแข็งแรง เน้นหัวใจสำคัญของฐานราก ไม่ทิ้งแม้แต่กระทั่งโซนซักล้างที่จริง ๆ แล้วสามารถใช้เข็มหกเหลี่ยมได้นะ แต่ลูกค้าขอจัดเต็มเป็น micropile ทั้งแถบเลย connect ไปถึงห้องครัวห้องหลักๆ ที่ต้องใช้เข็ม micropile อยู่แล้ว เพราะนั้นโครงสร้างบ้านหลังนี้เป็น micropile ทั้งหมดนะครับไปพาเดินดูกัน ตรงนี้จะเริ่มมี step จะเริ่มมี step ครับ เพราะว่าตรงนั้นเป็นโซนเปิดฝนตกอาจจะสาดเข้ามา มีน้ำอะไรมันอาจจะมี step ดักไว้หน่อยนะครับแล้วก็ไม่ให้มันลึกจากครัวมากเลยยก step ขึ้นมาเพื่อวางแท้งและให้พื้นเป็นระนาบเดียวกับครัวด้วยอีกวัตถุประสงค์หนึ่งนะครับแล้วก็ใส่จมูกกันลื่นไว้นิดหนึ่งนะครับตรงนี้ก็จะเป็นของโซนแท้งน้ำแท้งน้ำจริงๆเขาอยู่ outdoor ได้แต่ถ้าเรา protect เขาทำหลังคาทำอะไรให้เขาไว้อย่างนี้หน่อยก็ดีอายุการใช้งานเขาก็จะได้ยืดยาวขึ้นผนังด้านข้างเบรกอารมณ์สักนิดด้วยความที่ตรงนี้มีแท้งน้ำใกล้จะเข้าครัวแล้วนะครับลูกค้าก็เลยปรับเปลี่ยนในส่วนของระแนงบังตาออกแล้วปูผนังทึบเลยก่ออิฐฉาบปูนปูกระเบื้องสวยๆลวดลายกระเบื้องตัวนี้สวยครับเป็นแนวเหมือนคล้ายๆ loft ไม่ใช่ loft จริงนะเป็นกระเบื้องลาย loft นะฮะซึ่งพอมาอยู่กับกระเบื้องลายไม้อยู่กับความเป็นไม้เทียมก็เลยดูเป็นสไตล์เหมือนกึ่ง modern loft ไปในตัวสำหรับโซนนี้ติดพัดลมไว้ไล่อากาศเป่าอากาศได้ลูกค้าซื้อมาเราก็ติดให้นะครับฝ้าระแนงก็ยังคงมีเหมือนเดิมแต่ตรงนี้จะมี step นิดหน่อยนะครับด้วยความที่ลูกค้าให้เดินท่อระบายควันจาก hood มาออกตรงนี้นะครับซื้อเป็นปล่องสแตนเลสแบบนี้มาเราก็เดินต่อให้ยก step ลงมานิดนึงเพื่อให้เดินท่อ flex ได้ออกมาสวยๆนะครับตรงนี้ก็เลยลด step ลงมาหน่อยกระเบื้องสังเกตเห็นว่าลูกค้าจะปูโดยรอบเลยจนถึงผนังทางเดินเข้าครัวก็ปูกระเบื้องไว้ล้อกันไปทั้งหมดนะครับเริ่มจะเป็นโซนครัวแล้วเดี๋ยวเราเริ่มไปชมโซนหลังบ้านกันข้างบ้านก็คือแถบนี้ทั้งหมดที่เหลือจะเป็นหลังบ้านแบ่งไว้ถึง3โซนเลยนะครับ3ฟังก์ชันการใช้งานจัดเต็มเดี๋ยวเริ่มไปดูกันครับ กลับฝั่งกล้องนิดนึงให้ผมเดินเข้ามาจากตรงนี้จะได้ต่อเนื่องนะฮะโซนเมื่อสักครู่ที่รีวิวไว้แท้งน้ำกั้นด้วยประตูกระจกอลูมิเนียมบานสลับนะครับเริ่มจากครัวตรงนี้ที่ผมจะรีวิวลูกค้าทำเป็นครัวปูนตามแพ็กเกจของเราไว้ทั้งหมดยาวเกือบ5 เมตรเลยแพ็กเกจเราให้ได้5 เมตรลูกค้าใช้แทบจะเกือบเต็มแพ็กเกจเลยตรงนี้นะครับ hood sink เตาหน้าบานลูกค้าซื้อมาค่าติดตั้งผมรวมในแพ็กเกจให้ทั้งหมดนะครับผมช่วยติดตั้งให้ซื้อมาอย่างเดียวนะครับตรงนี้เราก็ติดตั้งไว้ให้เสร็จเรียบร้อยนะฮะภายในเราปูกระเบื้องให้หมดนะครับอันนี้จะเป็นฝาของตัวในส่วนของถังแก๊สเราจะไม่ทำขอบขาของเคาน์เตอร์ไว้นะครับเพื่อจะได้เอาถังแก๊สเข้าง่ายๆให้ดูภายในเราจะปูกระเบื้องแบบนี้ทุกช่องนะครับทุกช่องที่เป็นหน้าบานเราจะปูกระเบื้องภายในไว้ทั้งหมดเลยส่วนกระเบื้องผนังในแพ็กเกจปูได้ทุกฝั่งที่เป็นผนังก่อใหม่ลูกค้าก็ปูทุกฝั่งเช่นกันมาโซนนี้ในครัวในห้องหลังบ้านตรงนี้ลูกค้าเริ่มปรับ mood and tone เป็นแนวสว่างขึ้นนะเริ่มมีความเป็นหินอ่อนดูไม่ทึบเวลาทำอาหารบางทีทึบๆอาจจะอึดอัดไปหน่อยนะครับเพราะเราอาจจะยืนอยู่ในห้องเหล่านี้นานๆความสว่างมันทำให้เรารู้สึกยืนแล้วโปร่งเนาะจะซับจะโคกจะผัด อยู่ได้สบายๆเพราะความสว่างมันทำให้เรารู้สึกไม่อึดอัดนั่นเองเพราะนั้นส่วนใหญ่ลูกค้าเลยมักจะเลือกกระเบื้องในห้องครัวเป็นสีโทนสว่างแต่ไม่มีผิดถูกลูกค้าท่านใดชอบให้ dark หน่อยก็ได้ครับลูกค้าจัดมาได้เลยกระเบื้องลูกค้าเลือกซื้อมาเราปูให้นะฮะฝาสแตนเลสเรามีให้ด้วยนะครับ พวกบ่อเกลอะบ่อดักไขมันเราแจ้งทุก EP เราจะเปลี่ยนเป็นฝาสแตนเลสไว้ให้อ่ะเหลือบไปเห็นนิดนึงลูกค้ามีเพิ่มประตูจริงๆในแพ็กเกจเนี่ยเราแถมประตูให้1ชุดแต่ว่าลูกค้าสามารถเพิ่มได้ตามความเหมาะสมเดิมทีตรงเนี้ยมันเป็นบานสวิงมันเป็นประตูลูกบิดหลังบ้านนะครับซึ่งแทบจะทุกโครงการก็จะให้เป็นประตูลูกบิดไว้ตรงนี้ลูกค้ากลัวว่าสวิงมาแล้วจะติดเกะกะนะฮะก็เลยเปลี่ยนเป็นบานแขวนส่วนใหญ่แล้วบานลูกบิดหลังบ้านถ้าจะเปลี่ยนนะครับ 99% เลยมักจะใช้บานแขวนแบบนี้ลูกค้ามักจะสอบถามว่าบานแขวนเป็นลักษณะไหนบานแขวนก็คือกระจกบานเดี่ยวแบบนี้แหละครับแต่รางจะยาวเพื่อให้เลื่อนบานนี่เลื่อนไปได้เพราะช่องอันนี้เป็นช่องเดิมของเขานะครับอ่ะครบถ้วนเดี๋ยวเราเดินไปต่อกันในโซนซักล้างซึ่งต่อไปจะเป็นซักล้าง2โซนเลยเป็นซักล้าง indoor และซักล้าง outdoor ไปดูซักล้าง indoor กันก่อนครับด้วยความที่ถ้ามีพื้นที่เยอะหรือเป็นบ้านเดี่ยวมีพื้นที่หลังบ้านยาวๆนี่ถือว่าเป็นไอเดียนะครับที่ดีเลยแบ่งสัดส่วนแบบนี้ไว้ได้นะครับเพราะบางทีซักล้าง outdoor มันอาจจะคุมเรื่องของฝุ่นฝนความสะอาดยากมันเหมาะกับอะไรที่เลอะเทอะเปียกๆไปทำ outdoor อันนี้ดีแต่ indoor มันก็เหมาะกับการคุมเรื่องของความสะอาดฝุ่นง่ายเวลาเราเอาเครื่องซักผ้าหรือมีอุปกรณ์ไฟฟ้ามาวางแบบนี้นะครับลูกค้าแบ่งก๊อกไว้เรียบร้อยนะครับสำหรับเครื่องซักและเครื่องอบนี่ลูกค้าทำฟังก์ชันไว้เรียบร้อยมีปลั๊กรองรับสังเกตว่าทุกห้องลูกค้าจะซื้อพัดลมมาให้ติดตั้งหมดเลยแจ้งได้ถ้าซื้อมาแจ้งเราได้เราจะเดินไฟรอไว้ให้นะครับประตูตรงนี้เรากั้นระหว่างครัวออกมาเรียบร้อยกระเบื้องยังล้อกันไปนะครับยังล้อกันไปกับโซนห้องครัวให้ดูสว่างนะครับตรงนี้ลูกค้าขอมีซิงค์น้ำอ่างล้างมือไว้สักอันหนึ่งอยู่ตรงนี้จะล้างมือก็จะได้ไม่ต้องเดินไปที่ครัวหรือเดินไปเข้าห้องน้ำในบ้านก็มีไว้ได้หรือจะซักอะไรเล็กๆเบาๆตรงนี้ก็ถือว่าใช้ได้หน้าบานตรงนี้ซื้อมาติดตั้งได้นี่ยังคงคอนเซ็ปต์ปูกระเบื้องให้ทั้งหมดครับไม่ต้องกังวลเลยภายใน ก็ต้องสวยเหมือนกันนะฮะภายใน <laughs> มาถึงตรงนี้ครับเขาเรียกโซนเปียกที่เอาไว้ล้างเอาไว้ซักหรือเป็นโซนเปียกที่ใช้อเนกประสงค์อื่นๆก็ได้ที่อยู่ใน indoor เพราะตรงนี้เป็นห้องนี่ลูกค้าใส่ฝักบัวไว้เรียบร้อยน้ำเปิดได้จริงนี่เปิดให้ดูเลยนี่เปิดได้จริงมีที่ระบายน้ำไว้เรียบร้อยนะฮะเหมาะครับตรงนี้บางทีลูกค้าอาจจะเดินข้างนอกเลอะๆเข้ามาล้างเท้าก่อนเข้าบ้านได้นี่หนึ่งอย่างหรือไอเดียบางท่านมีสุนัข เยอะเลยเดี๋ยวนี้แทบทุกหลังเลี้ยงสุนัขอาบน้ำสุนัขบางทีเราไม่ได้อยากอาบน้ำข้างนอกเนาะฝนตกอะไรเงี้ยเราอาบข้างในแบบนี้ก็ได้เป็นไอเดียนะครับการทำแอ่งลักษณะนี้ใช้ประโยชน์ได้เยอะนะครับนานๆเราจะเห็นลูกค้าแจ้งให้เราทำสักทีหนึ่งนะฮะแต่จริงๆทำได้ครับทำได้โอเค หมดในส่วนของโซนซักล้าง indoor เรียบร้อย มีประตูกั้นอีกบานหนึ่งแต่ด้วยความที่พื้นที่ตรงนี้ตัวบ้านจะไม่ได้ตรงแบบนี้ครับตัวบ้านลูกค้าจะเป็นแบบนี้เป็น step เพราะฉะนั้น step ตรงนี้ของตัวบ้านจะยื่นออกมาทำให้ห้องนี้จะเล็กกว่าครัวสักหน่อยเวลาเราก่อผนังเข้ามาประตูบานเลื่อนสลับมันอาจจะเล็กเกินไปใช้เป็นบานผลักแบบนี้ได้ นะครับนี่ใช้บานผลักครับมันถูกบังคับอยู่แล้ว ถ้ามีพื้นที่จำกัดเดินมาจนถึงซักล้าง outdoor อีกหนึ่งโซนแต่ตรงนี้จะอยู่หลังบ้านเมื่อตอนเปิดคลิปช่วงต้นจะเป็นซักล้างข้างบ้านจะยาวหน่อยเพราะยาวตามแนวความลึกบ้านเลยตรงนี้จัดสรรไว้สักประมาณจากห้องซักล้าง indoor มาจนถึง step บันไดออกสวนเนี่ยประมาณอยู่ที่4 เมตรละกันโดยประมาณนะครับก็ทำเป็น outdoor อีกโซนหนึ่งได้นะฮะเพราะสวนข้างบ้านตรงนี้ลูกค้าใหญ่มากตรงนี้เป็นที่จัดสวนข้างบ้านถึงรั้วนี่มีประมาณ5 เมตรได้เลยนะเวลาเราจัดสวนเรานั่งเล่นฝั่งข้างบ้านตรงนี้ที่เป็นธรรมชาติมีต้นไม้เนี่ยเราสามารถเดินเข้าบ้านทางนี้ได้นะครับตรงนี้จัดสรรไว้เป็นระแนงบางตาหน้า4ล้อกับตรงระแนงบางตาฝั่งข้างบ้านเลยด้านบนยังไม่ทิ้งคอนเซปต์ครับยังคงเป็นฝ้าระแนงหน้า3เหมือนกัน outdoor ของลูกค้าจะเล่นคอนเซปต์เดียวกันทั้ง2ฝั่งมีกระเบื้องลายไม้แต่ตรงนี้ลูกค้าบอกขอปรับแบบนิดนึงกระเบื้องลายไม้ตรงนี้ขอปูแบบไม่สลับขอเป็นปูตรงๆนี่ได้เห็น2ไอเดียเลยนะกระเบื้องยาวๆแบบนี้ครับมันสามารถปูสลับ2ต่อ1ซึ่งอันนั้น 80% คนจะนิยมอย่างปูแบบนั้นแต่อันนี้ลูกค้าต้องการปูตรงๆให้เป็นแผงเดียวกันเป็นบล็อกบล็อก เพราะตรงนี้อยู่หลังบ้านไม่ได้โชว์มากเลยอยากเปลี่ยน feel การปูกระเบื้องแจ้งได้อันนี้แจ้งได้เลยนะครับโอเคก็ถือว่าครบถ้วนตั้งแต่ข้างบ้านฝั่งซ้ายยาวมาถึงครัวซักล้าง indoor และซักล้าง outdoor หวังว่าจะได้ข้อมูลครบถ้วนไปเป็นไอเดียกันบ้างไม่มากก็น้อยนะฮะหรือถ้าต้องการสอบถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับคลิปนี้ตรงไหนที่ผมยังรีวิวขาดตกบกพร่องไปหรือถามข้อมูลอื่นๆเพิ่มเติมสอบถามกันเข้ามาได้เช่นกันนะครับหรือโทรมาพูดคุยกันได้กรุงเทพปริมณฑลเรายังมีบริการวัดหน้างานให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะฮะเราวัดจริงขายจริงไม่ทิ้งงานนะครับกับ Triple K นะฮะขอบพระคุณสำหรับการติดตามใน EP นี้แล้วเดี๋ยวพบกัน EP หน้าจะเอาไอเดียดีๆมาให้รับชมอีกเช่นกัน Subscribe ไว้ด้วยนะครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ